สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปะกันแล้วนะครับ กับครัวไก่ชาววังเนาะครับนอที่หั่นอยู่นี่ก็คือดอกสะแลนะครับ อ่าปีหนึ่งจะได้กินเฮียเตื้อนะครับ ดอกสะแลเนี่ยครับ วันนี้จะมาแกงใส่กระดูกหมูนะครับ ใส่ซี่โครงหมู ครับ มาติดตามกันเลยครับ มา ครับ เกลือนะครับหนึ่งช้อนชานะครับ ใส่ไป ซี่โครงหมูนะครับหนึ่งถ้วย เอาลงไปเลยนะครับ แล้วก็ เปิดเตาเลยครับ กระเทียมครับ จะไคร้หรือตะไคร้นะครับ พริกนะครับ วันนี้ใช้พริกเหลืองนะครับ ตามชอบเลยนะครับ หอมแดงใส่ไปเลยครับ หาสับหรือปลาร้าสับครับ กะปินะครับ เรียบร้อยครับ เอาละครับซี่โครงกระตุนมาได้ที่แล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวช้อนเอา ฟองออกก่อนนะครับ น้ำพริกลงไปเลยครับ น้ำล้างครกนะครับ พริกแตกตัวแล้วนะครับ น้ำพริกแตกตัวช้อนเอาฟองออกครับ จากนั้นสแลใส่ไปเลยครับ ดอกสแล ครับนี่นะครับ ดอกสแลก็สุกแล้วนะฮะนี่ครับสุกเรียบร้อย เดี๋ยวเราปรุงรสเลยนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ หนึ่งทัพพี ผงปรุงรสรสหมูนะครับ ใส่ไป น้ำมะขามเปียกนะครับ ปรุงไปชิมไปนะครับ ครับใส่ไปก่อนสองทัพพี ชิมนะครับ โอเคแล้วครับ รสชาตินี้โอเคนะครับ เอารสชาติที่ตัวเองชอบนะครับ ปรุงไปชิมไปนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ มะเขือเทศ มะเขือส้มใส่ไปเลยครับ ปิดเลยนะฮะ อ่า นี่ครับ ปิดเตาเรียบร้อย โอ้โห สีสันน่ากินขนาดเลยครับพี่น้อง นะครับ นี่ โอ้โห ครับมาพอเลยครับนี่ครับน่ากินขนาดเลยครับแกงสะแลหรือแกงดอกสะแลบ้านเฮานะครับพี่น้องครับนี่ครับสีสันน่ากินขนาด ครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะว่าเราจะมีเมนูอย่างเด็ดๆนะครับ ครับผมครับปะกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ